นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางสาวสุชาดาพฤกษวรรณขนส่งจังหวัดลำพูนร่วมกันแถลงข่าวการประมูลหมายเลขป้ายทะเบียนรถสวยของจังหวัดลำพูนหมวดอักษรกไก่ต่อเต่าก่อให้เกิดโชคลาภตลอดกาลครั้งที่ 5 จำนวน 301 หมายเลขที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยนางสาวสุชาดาพฤกษวรรณขนส่งจังหวัดลำพูนกล่าวว่าการประมูลป้ายทะเบียนรถสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนในหมวดอักษรกไก่ต่อเต่าจำนวน 301 เลขหมายเป็นภาพกราฟิกแสดงความเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดลำพูนประกอบด้วยผ้าไหมยกดอกลายดอกพิกุลลายดอกทองกวาวภูเขากำแพงเมืองและผลไม้ลำไยโดยการประมูลจะมีขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปจนกว่าจะจบการประมูลโดยจัดขึ้นที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนสำหรับป้ายทะเบียนรถเลขสวยถือเป็นที่ต้องการและเป็นที่นิยมของประชาชนเป็นอย่างมากสำหรับรายได้จากการประมูลนั้นจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.เพื่อสนับสนุนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมประมูลได้ตามวันเวลาดังกล่าวสำหรับผู้ที่ยังไม่มีรถยนต์แต่สนใจที่จะเป็นเจ้าของหมายเลขทะเบียนรถสวยสามารถเข้าประมูลได้เช่นกันกฤษยศพิงคสันรายงาน คุณยายสุดทนถูกแตนมาทำรังใกล้กับหลอดไฟหน้าบ้านต่อยเกือบทุกวันจนมีอาการแพ้เป็นไข้จึงแจ้งกู้ภัยสว่างอริยะมาช่วยกำจัดรังแตนโดยนางสิรณีนายศิริสิงห์อายุ 81 ปีอยู่ในซอยสุวรรณสอนซอย 9 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกได้พาเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปดูรังแตนซึ่งเกาะอยู่บนฝ้าเพดานที่มีหลอดไฟติดอยู่และมีแตนอยู่หลายตัวบินอยู่บริเวณหน้าบ้านทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้สเปรย์กำจัดแมลงฉีดไปที่รังแตนทำให้แตนที่เกาะอยู่ที่รังและกำลังบินอยู่ตกลงมาตายเป็นจำนวนหลายตัวส่วนนางศิรณีต้องเข้าไปหลบตัวอยู่ในรถเก๋งเนื่องจากเกรงว่าจะถูกแตนต่อยอีก โดยนางศิรณีเจ้าของบ้านเล่าว่าตนพักอยู่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียวลูกๆไปทำงานทุกวันตนจะเปิดประตูออกมานอกบ้านก็จะถูกแตนต่อยได้รับบาดเจ็บและมีอาการแพ้มากต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ในวันนี้จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยกันกำจัดเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในบ้าน สมบัติเนินใหม่รัชชานนท์เนินใหม่รายงาน นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเตือนเชื้อไวรัส RSV ระบาดในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีในช่วงของปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวหรือประมาณเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนโดยเด็กที่ป่วยจะมีอาการเบื้องต้นคล้ายกับเป็นไข้หวัดธรรมดามีน้ำมูกมีไข้ไอจามพ่อแม่ต้องคอยสังเกตอาการของลูกอย่างใกล้ชิด โดยเชื้อ RSV สามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดยผ่านทางเยื่อบุตาจมูกปากหรือผ่านทางการสัมผัสเชื้อโดยตรงจากการจับมือ ซึ่งการติดเชื้อดังกล่าวมักพบในเด็กเล็กซึ่งเป็นวัยที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรงและเด็กที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคปอดเรื้อรังโรคหอบหืดโรคหัวใจภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือทารกคลอดก่อนกำหนดเป็นต้นหากมีอาการไอมีเสมหะจำนวนมากหายใจเหนื่อยหอบหายใจมีเสียงหวีดซึ่งเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าหลอดลมตีบหรือหลอดลมฝอยอักเสบในบางรายที่มีอาการรุนแรงอาจมีอาการถึงขั้นตัวเขียวซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันไวรัส RSV การรักษาจึงเป็นการรักษาตามอาการเท่านั้นโดยผู้ปกครองสามารถลดความเสี่ยงและป้องกันการติดเชื้อไวรัส RSV ได้ด้วยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงหมั่นล้างมือให้สะอาดเพื่อเป็นการป้องกันการติดต่อทางการสัมผัสทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อสวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในที่แออัดหรือในบริเวณที่สาธารณะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำและให้เด็กดื่มน้ำอย่างเพียงพอเพื่อลดภาวะการขาดน้ำและช่วยขับเสมหะ แต่ถ้าหากเป็นเด็กเล็กที่ยังไม่หย่านมสามารถให้เด็กดูดนมได้มากที่สุดตามต้องการ รวมทั้งแยกอุปกรณ์และภาชนะต่างๆของเด็กไม่ควรใช้ร่วมกัน อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเปิดรับสมัครมาตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาปรากฏว่านางขวัญเรือนเทียนทองอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลวัฒนานครและนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทยจังหวัดสระแก้วเดินทางมายื่นใบสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเป็นคนที่ 3 โดยได้หมายเลข 3 ท่ามกลางกองเชียร์ที่เป็นกลุ่มสตรีและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเดินทางมาให้กำลังใจเกือบ 200 คน หลังจากก่อนหน้านี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.สระแก้วหรือไม่เนื่องจากก่อนหน้านี้นายทรงยศเทียนทองซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.สระแก้วที่ครองตำแหน่งมายาวนานกว่า 23 ปีประกาศจะลงจากเก้าอี้ โดยนางขวัญเรือนเทียนทองเป็นภรรยาของนายพิเชษเทียนทองซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วถือเป็นครอบครัวที่ดูแลธุรกิจสอเทียนทองและเป็นมารดาของนายฐานิชเทียนทองและนางสาวตรีนุชเทียนทองสสสระแก้วเขต 1และเขต 2สังกัดพรรคพลังประชารัฐด้วย รวมทั้งมีนายอนุรักษ์เทียนทองและนายบดีเทียนทองดูแลธุรกิจของครอบครัว โดยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานางขวัญเรือนได้ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ควบคู่ไปกับการดูแลหัวคะแนนทุกระดับของตระกูลเทียนทองตลอดมาจนเป็นที่รู้จักและนับหน้าถือตามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วชัดเจนนางขวัญเรือนเปิดเผยเพียงสั้นๆหลังจากลงรับสมัครเลือกตั้งนายกอบจ.สระแก้วเสร็จสิ้นว่า สาเหตุที่ตัดสินใจลงสมัครในครั้งนี้เพื่อต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันเพื่อจังหวัดสระแก้วจึงขอฝากเบอร์ 3 ให้พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วพิจารณาโดยทางทีมงานได้ชูคอนเซปต์และมีการชูป้ายระบุว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกด้วย ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในฐานะผู้อำนวยการสรชล.จังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับพลเรือโทโกวิทอินพรหมผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 1และคณะ ในการเดินทางเข้ามาพบหารือข้อราชการด้านความมั่นคงการบูรณาการการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นการบูรณาการหน่วยงานแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคตะวันออกปัญหาขัดข้องต่างๆในการปฏิบัติงานร่วมกัน จากนั้นได้ร่วมประชุมหารือที่ศาลากลางจังหวัดเป็นการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการรักษาความมั่นคงผลประโยชน์ของชาติทางทะเลโดยการหารือได้แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นแนวทางการบูรณาการการร่วมมือของหน่วยงานต่างๆอาทิกองทัพเรือจังหวัดประมงศุลกากรตำรวจน้ำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งมาตรการการป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลการจัดระเบียบระบบสิ่งลุกล้ำทางน้ำการส่งเสริมอาชีพประมงภายใต้กรอบกำหนดของกฎหมายมาตรการป้องกันเรือประมงต่างชาติลุกล้ำน่านน้ำการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลป้องกันและลดผลกระทบระหว่างเรือประมงพาณิชย์กับเรือประมงพื้นบ้าน3ไมล์ทะเลรวมทั้งการส่งเสริมสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งต้องมีการบูรณาการความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมต่อไป จรัญ บรรยงเสนา รายงาน